วัดชนะสงครามเป็นวัดราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่แขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อว่าวัดไทนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในวัดชนะสงครามได้แก่พระพุทธนรศรีตรีโลกเชษฐ์มเหตุทิศักดิ์ปูชนียชยันตโคดม บรมศาสดาอนาวัญญาณหรือที่เรียกกันว่า หลวงพ่อปู่ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป พระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์มเหตุทิศักดิ์ปูชนียชยันตโคดมบรมศาสดาอนาวรยานหรือที่เรียกกันว่า หลวงพ่อปู่ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้นำทั้งสามโลก ให้เจริญรุ่งเรือง เชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างบารมีช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อขอพรเรื่องโชคลาภมีรูปลักษณ์งดงามมีพระพักตร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทบุญมา ประดิษฐานอยู่ภายในวัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครสวมเครื่องทรงเต็มยศประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถือพระขรรค์และพระแสงดาบ ในพระหัตถ์ประดิษฐานบนฐานสูงประดับด้วยลวดลายวิจิตรตระการตารูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทบุญมา สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ในการรบกับพม่าที่หนองสาหร่ายรูปหล่อองค์นี้ถือเป็น รูปหล่อที่มีความงดงามและวิจิตรตระการตามากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สมเด็จกรมพระราชวัติมกวรมหาสุรสิงหนาทบุญมา เป็นพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงเป็นพระมหาอุปราช พระองค์แรก ในราชวงศ์จักรีทรงมีบทบาทสำคัญในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นแม่ทัพที่เก่าๆ ทรงมีชัยชนะในสงครามกับพม่าหลายครั้งรูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทบุญมา จึงเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้ที่หวังมีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากราบไหว้รูปหล่อสมเด็จกรมพระวราชวรสหงส์ทรงหาร บุญมา ขอพรเรื่องชัยชนะความสำเร็จและความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะในวันสำคัญทางศาสนาเช่น วันขึ้นปีใหม่ วันตรุษจีน วันสงกรานต์เป็นต้นนอกจากนี้รูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบรมหาสุรงสินบุญมา ยังเป็นที่เคารพสักการะของชาวต่างชาติด้วย โดยเฉพาะชาวจีน และชาวญี่ปุ่นนิยมมาสักการะขอพรเรื่องชัยชนะในธุรกิจและการค้า วัดชนะสงครามมีพระอุโบสถ เป็นอาคารหลักของวัดอาคารแบบไทย ประเพณีที่เหมือนจะหาได้ทั่วไป แต่ลองดูที่หน้าบันนะครับ เราจะพบสองสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกแม้ว่าหน้าบันจะประดับด้วยรูปพระนารายณ์ทรงครุฑแบบที่วัดหลายแห่ง แต่ของวัดชนะสงครามเพิ่มช่องหน้าต่างเอาไว้ใต้รูปพระนารายณ์ทรงครุฑด้วยแต่ไม่แน่ชัดว่าเหตุใดจึงต้องทำเช่นนี้ อีกอย่างหนึ่งให้ลองสังเกตที่กรอบหน้าบันครับถ้าเป็นวัดส่วนใหญ่กรอบจะมีนาคสะดุ้งทำให้กรอบหน้าบันมีความคดโค้งแต่ของที่นี่ทำเพียงโรยรากาตัดนาคสะดุ้งออกจึงกลายเป็นกรอบที่ยาวลงมาไม่คดโค้งคล้ายหน้าจั่วบ้านทั่วๆไปซึ่งนี่ถือเป็นลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมสูงห้างที่พบได้ตามวัดหรือวังที่สร้างโดยเจ้านายฝ่ายวังหน้าครับผมซึ่งถือเป็นจุดที่ต่างจากสถาปัตยกรรมสกุลช่างวังหลวงที่จะมีนาคสะดุ้งเสมอภายในพระอุโบสถหลังนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อีกไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพุทธประวัติที่อยู่ผนังโดยรอบซึ่งแม้จะเป็นงานที่วาดขึ้นใหม่ไม่ใช่งานโบราณอายุนับร้อยปีแต่ก็มีความเก๋ไก๋ซ่อนนออยู่ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวาดรูปเทวดาขณะกำลังสำแดงฤทธิ์แบบมีเพียงแค่ลายเส้นซึ่งถ้าเรามองผ่านๆอาจจะคิดว่าช่างวาดไม่เสร็จหรือเปล่าจริงๆเสร็จแล้วครับแต่ช่างจงใจวาดแบบนี้เพื่อบอกว่าเทวดาเหล่านี้กำลังแสดงฤทธิ์แต่ไม่สำแดงร่างคนทั่วไปจึงมองไม่เห็นและไม่รู้ว่ารอบๆตัวมีเหล่าเทวดาอยู่ด้วยลองเดา ธรรมาสน์ที่ตั้งอยู่หน้าพระประธานที่อาจจะดูเหมือนธรรมาสน์ทั่วไปแต่ธรรมาสน์นี้มีความพิเศษครับเพราะเป็นเครื่องสังเกตจากงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสังเกตได้จากด้านหลังพนักธรรมาสน์จะมีพระนามาภิไธยย่อจปรและข้อความระบุว่าทรงพระราชอุทิศในงานพระบรมสพพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งถือเป็นของพิเศษเพราะมีแต่วัดสำคัญสำคัญเท่านั้นที่จะมีธรรมาสน์เช่นนี้ใครที่ไปวัดไหนแล้วเจอธรรมาสน์หน้าตาแบบนี้ก็อย่าลืมลองส่องข้างหลังพนักดูครับเผื่อจะเจอธรรมาสแบบนี้